ขนลุกขนลุกซู่ทั้งตัว อยู่ดีๆชีวิตจากที่เคยติดลบกลับพุ่งทะยานขึ้นอย่างกับมีมือวิเศษ จากฟากฟ้ามายื่นโชคยื่นลาภ ให้ถึงหน้าบ้านราศีมังกรในช่วงนี้ไม่ธรรมดา เพราะแรงส่งของบุญเก่ากำลังแผ่พลังอย่างหนักหน่วง จนดึงดูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินเทพผู้คุ้มครองประจำดวงชะตาลงมาช่วยเหลือแบบไม่รั้งรอ เล่ากันว่ามีหญิงคนหนึ่งเป็นชาวราศีมังกรอายุราว 42 ปี ฐานะปานกลางทำอาชีพค้าขายอยู่ในตลาดสดทุกเช้าจะไหว้เจ้าที่ไหว้ พระทำบุญใส่บาตรไม่เคยขาดแม้รายได้จะไม่มาก แต่จิตใจเธอเต็มไปด้วยความกตัญญู ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเธอฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวสะอาดมายืนอยู่ปลายเตียงพร้อมกล่าวเพียงประโยคเดียวว่า พรุ่งนี้อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่เลข61อยู่กลางใจ เมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวขนลุกซู่หัวใจเต้นแรง เพราะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ธรรมดา เช้าวันนั้นเธอเดินไปแผงลอตเตอรี่ใกล้ตลาดแล้วหยิบลอตเตอรี่ที่มีเลขท้าย 561 ติดมือมา2 ใบ และแล้วเมื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศผลออกมา เลขที่ออกคือ 561272 ตรงแป๊ะกับใบที่เธอถืออยู่ เธอกรีดร้องลั่นตลาดมือไม้สั่น ร้องไห้ด้วยความดีใจ เพราะไม่เพียงถูกรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นแต่ยังได้เงินรางวัลถึง 6 ล้านบาทแบบไม่ทันตั้งตัวชีวิตจากที่เคยเงียบเหงากลับมีแสงทองส่องสว่างเธอบอกว่า ฉันเชื่อว่านั่นคือเทวดาผู้หญิงที่มาเข้าฝันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากผลบุญที่ฉันเคยสร้างไว้แน่ๆและคุณเชื่อไหมว่าดวงราศีมังกรในช่วงนี้ก็มีพลังบุญลักษณะแบบเดียวกัน หมอปลายพรายกระซิบเคยทำนายเอาไว้ว่า ช่วงนี้จะมีบางราศีที่เทวดาจะลงมานำทางชีวิต ให้พบเจอปาฏิหาริย์แบบไม่ทันตั้งตัว โดยเฉพาะคนที่มีบุญกรรมร่วมกับเทพฝ่ายขาว และหนึ่งในราศีที่ถูกเอ่ยถึงอย่างชัดเจนก็คือราศีมังกร บุญที่เคยทำในอดีตไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากการอุทิศส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรหรือแม้แต่การสวดมนต์ภาวนาอย่างสม่ำเสมอจะถูกเปิดออกอย่างช้าๆเหมือนกล่องสมบัติเก่าที่ถูกฝังไว้ใต้ดินนับร้อยปี โชคลาภในช่วงนี้ไม่ใช่แค่การถูกรางวัลสลากกินแบ่งเพียงอย่างเดียว แต่รวมไปถึงการได้รับโชคจากผู้ใหญ่เมตตาการได้รับมรดกแบบไม่คาดฝัน หรือแม้แต่การได้งานใหม่ ที่ให้เงินเดือนสูงเกินฝัน ใครที่กำลังตกอยู่ในภาวะจนตรอกรู้ไว้เลยว่า ราศีมังกรในช่วงนี้บุญกำลังพลีบานเทวดากำลังเปิดประตูให้คุณ แม้จะเคยผิดหวังแม้จะเคยล้มเหลวแม้จะเคยไม่มีโอกาสเหมือนใครแต่เมื่อแรงบุญมาถึงจุดสูงสุดทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงเร็วจนหัวใจตามไม่ทัน และหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ในช่วงนี้ รู้สึกเหมือนมีอะไรมากระซิบข้างหู มีความฝันแปลก ฮ่าฮ่า เห็นเลขบ่อยๆโดยไม่ตั้งใจ หรืออยู่ดีๆก็มีญาติมิตรเก่าทักมาชวนไปทำบุญ รู้ไว้เลย สิ่งนั้นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่นั่นคือการนำพาจากพลังงานบุญ และเสียงกระซิบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยศรัทธา หมอปลายยังกล่าวอีกว่า เมื่อถึงเวลาแม้ไม่ต้องร้องขอเทวดาจะเดินเข้าหาเราเอง และช่วงนี้คือเวลาแห่งการเปิดบุญเปิดโชคเปิดลาภอย่างแท้จริง หากคุณเคยช่วยคนเคยไถ่ชีวิตสัตว์เคยให้อภัยเคยถวายสังฆทานเคยส่งน้ำไปยังคนที่ลำบากเคยบริจาคเงินโดยไม่หวังผลสิ่งเหล่านี้และกำลังกลับมาในรูปแบบของ มหาโชคมหาลาภ เทวดาที่ดูแลดวงชะตาราศีมังกรในช่วงนี้จะเน้นให้โชคจากสิ่งไม่คาดฝัน เช่น อยู่ดีๆได้เงินก้อน เจอคนมอบโอกาสงาน มีคนอยากแบ่งทรัพย์สินให้ หรือแม้แต่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเหมือนในเรื่องเล่า หลายคนอาจไม่เชื่อ แต่คนที่มีพลังศรัทธาจะเข้าใจว่าโชคชะตานั้นมีจริง และหากคุณเปิดใจเชื่อในบุญเชื่อในความดี แม้เทวดาจะไม่ปรากฏตัวให้เห็นด้วยตา แต่ท่านก็จะส่งสัญญาณผ่านลางสังหรณ์ให้คุณได้รับรู้ ช่วงนี้ให้หมั่นสวดมนต์บทพาหุมหากา หรือชินบัญชร เพื่อเสริมกำลังบุญ จุดธูป9ดอกกลางแจ้งอธิษฐานต่อฟ้าดิน บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด และกล่าวขอเปิดทางแห่งโชคลาภเงินทองทรัพย์สิน ด้วยเสียงที่มั่นใจ จากนั้นให้เงียบหายใจลึกๆแล้ว ตั้งจิตรับพลังจากจักรวาล คุณจะรู้สึกถึงความเย็นที่แทรกซึมเข้ามาในร่าง ขนลุกอีกครั้งเหมือนมีบางสิ่งกำลังรับรู้คำขอของคุณ แล้วเชื่อเถอะว่าไม่นานคุณจะได้ข่าวดี บางคนอาจได้รับเงินล้านแบบปัจจุบันทันด่วน บางคนอาจถูกลอตเตอรี่บางคนอาจได้ลูกหนี้เก่ากลับมาคืนเงิน หรือแม้แต่การเจอโอกาสใหม่ในชีวิตที่ไม่เคยคาดคิดเลยด้วยซ้ำ เพราะนี่แหละคือฤกษ์ฟ้าประทานพรของราศีมังกร อย่าปล่อยให้พลังงานดีๆเหล่านี้ผ่านไปเฉย ฮ่าฮ่า อย่าคิดว่าเราไม่มีบุญไม่ได้โชคเหมือนคนอื่น แต่จงเชื่อไว้เสมอว่าถ้าเราศรัทธา เราจะได้เห็นปาฏิหาริย์ และถ้าคุณมาถึงตรงนี้แล้ว ผมอยากขอแรงบุญจากพวกเราทุกคน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้เอาไว้ เพื่อเปิดพลังบวกเปิดกระแสบุญ ใครที่ศรัทธาจริงให้พิมพ์คำว่า สาธุ เพื่อเป็นการประกาศต่อจักรวาลว่า ข้าขอเปิดรับโชคเปิดรับบุญเปิดรับเงินล้านเดี๋ยวนี้ และหากท่านใดอยากสนับสนุนช่องนี้เพิ่มเติม เพื่อให้ผมได้สร้างคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป สามารถกด Super Thanks ที่ด้านล่างคลิป เพื่อเติมพลังงานแห่งบุญร่วมกัน ขอให้ราศีมังกรเจริญรุ่งเรือง ขอให้โชคฟ้าเปิดขอลาภวิ่งเข้าใส่ และขอให้คุณเป็นเศรษฐีใหม่ที่เทวดาส่งชื่อไปให้ในคืนนี้สาธุครับ ดวงการงานการเงินของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ในเดือนสิงหาคมปี 2568 นี้เป็นช่วงเวลาที่ชะตากำลังเคลื่อนผ่านจุดเปลี่ยนสำคัญอย่างยิ่งการโคจรของดาวใหญ่หลายดวงเข้ามามีอิทธิพลกับเรือนการงานและการเงินส่งผลทั้งในเชิงเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่และบทเรียนเก่าที่จะกลับมาให้จัดการอย่างมีวุฒิภาวะ เริ่มจากเรื่องของการงานดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนของลัคนาราศีมังกรยังคงส่งอิทธิพลอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนชาวมังกรหลายท่านจะรู้สึกถึงภาระที่หนักแน่นความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นหรือถูกทดสอบจากผู้ใหญ่หัวหน้าผู้มีอำนาจแต่ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพื่อกดดันท่านให้ท้อถอย หากแต่เป็นการเปิดโอกาสให้ท่านแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมางานที่มีโครงสร้างชัดเจนงานราชการงานประจำงานด้านวางแผนบริหารหรืองานที่ต้องรับผิดชอบโครงการใหญ่ มีแนวโน้ม จะได้รับผลตอบรับดีเพียงแต่ต้องใช้ความอดทนมานะและวินัยเป็นตัวนำในบางท่านที่อยู่ระหว่างการเปลี่ยนงานเปลี่ยนแผนหรือกำลังหางานใหม่เดือนนี้ถือว่าเริ่มมีสัญญาณดี โดยเฉพาะในช่วงหลังกลางเดือนดาวพุธที่โคจรเข้าสู่เรือนการสื่อสารอย่างกลมกลืน จะช่วยเปิดช่องทางใหม่ๆ ทั้งในแง่การสัมภาษณ์การเจรจาหรือแม้แต่ได้รับโอกาสจากคนรู้จักการแนะนำหรือโชคจากทางไกลบางท่านอาจได้รับข้อเสนอที่เกี่ยวกับการเดินทางงานต่างประเทศงานออนไลน์หรือโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับการวางแผนระยะยาว ชาวมังกรที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้อาจต้องระวังเรื่องการจัดการต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เกินคาดและความล่าช้าของลูกค้าหรือคู่สัญญาโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนถึงประมาณวันที่ 17 เป็นต้นไปควรวางแผนสำรองไว้ให้รอบคอบอย่างไรก็ตามหากสามารถควบคุมการเงินได้ดีจังหวะในช่วงปลายเดือนจะเปิดโอกาสให้มีรายได้ก้อนใหญ่เข้ามาหรือได้กำไรจากการขยับตัวเชิงกลยุทธ์ที่วางไว้มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ สำหรับผู้ที่มีตำแหน่งบริหารหรือต้องตัดสินใจเชิงนโยบายใหญ่ๆเดือนนี้อาจรู้สึกว่าความเห็นของตนเองเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นในหมู่คณะการประชุมการเสนอโครงการหรือการจัดระเบียบภายในจะเป็นผลดีและมีแนวโน้มได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างหากใช้คำพูดอย่างมีสติและหนักแน่นบางท่านจะได้เลื่อนตำแหน่งมีข่าวดีจากผู้ใหญ่หรือได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารระดับสูง ในส่วนของการเงินเดือนสิงหาคมนี้จัดว่าอยู่ในเกณฑ์มั่นคงแต่ต้องระวังรายจ่ายที่มาจากภาระผูกพันเดิม หรือสิ่งที่คิดว่าสะสางไปแล้วอาจย้อนกลับมาให้รับผิดชอบอีกครั้งดาวศุกร์ที่โคจรเข้ามาในเรือนรายจ่ายร่วมกับดาวอังคารบ่งชี้ถึงความจำเป็นที่ต้องเสียเงินไปกับการซ่อมแซมยานพาหนะสุขภาพของตนเองหรือบุพการีหรือเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นภาษีค่าปรับค่าธรรมเนียมต่างๆอย่างไรก็ตามรายได้ประจำหรือรายได้จากช่องทางหลักยังคงมีความมั่นคงพอสมควรโดยเฉพาะผู้ที่ตั้งใจทำงานหนัก ในช่วงที่ผ่านมาจะเริ่มเห็นผลในปลายเดือน อื่น ในแง่ของโชคลาภและการเสี่ยงยังไม่ใช่ช่วงที่เหมาะจะลงทุนในสิ่งที่ไม่ชัดเจนหรือเสี่ยงโชค โดยไม่ได้วางแผนการลงทุนใดๆควรเน้นไปที่สิ่งที่มีพื้นฐานมีข้อมูลรองรับหรือมีการวางแผนล่วงหน้าอย่างเป็นระบบจะดีกว่าการทุ่มเงินลงไปในสิ่งที่เป็นเพียงความหวังหรือข่าวลือทั้งนี้อาจมีลาภเล็กๆจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนเก่าหรือญาติผู้ใหญ่ให้พอชื่นใจแต่ไม่ใช่ลาภก้อนใหญ่จากการเสี่ยง ในภาพรวมเดือนนี้คือช่วงเวลาแห่งการจัดระเบียบชีวิตตั้งหลักให้มั่นและวางแผนต่อยอด ในระยะยาวงาน จะค่อยๆพัฒนาจากความมั่นคงไปสู่โอกาสและการเงิน จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเมื่อท่านบริหารอย่างมีวินัยหลีกเลี่ยงการใช้เงินตามอารมณ์หรือความเสี่ยงสูงเกินไปผู้ใหญ่ยังคงเป็นแรงสนับสนุนที่ดีและการแสดงความกตัญญูต่อบุพการีจะเปิดประตูพลังงานบุญกุศลที่ดีให้กับชีวิตอย่างยิ่งในช่วงนี้ หากท่านเป็นชาวมังกรที่อดทนมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ต่อความกดดันเดือนนี้คือบททดสอบที่ฟ้าเปิดโอกาส ให้ท่านพิสูจน์ตัวเอง และเมื่อท่านผ่านพ้นท่านจะพบว่าในมือของท่านนั้นได้ถือดวงเศรษฐีไว้อยู่แล้วอย่างเงียบงาม ดวงความรักและสุขภาพของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ในเดือนสิงหาคมปี 2568 นี้เป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานหมุนเวียนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากดาวเสาร์ดาวศุกร์ และดาวเกตซึ่งต่างมีบทบาทที่สำคัญในการส่งผลต่อชีวิตส่วนตัวของท่าน ทั้งในด้านความสัมพันธ์ส่วนตัวความรักคู่ครองและสุขภาวะของร่างกายและจิตใจเดือนนี้จึงนับเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงภายในที่ค่อยเป็นค่อยไปแต่ทรงพลังอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะกับชาวมังกรที่เผชิญกับความเงียบความอดทนหรือภาระที่ต้องรับไว้คนเดียวมานาน เริ่มจากเรื่องของความรักเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวแห่งความสัมพันธ์เคลื่อนตัวอย่างช้าๆแต่มั่นคงชาวมังกรที่มีคู่ครองอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่ชีวิตหรือคนที่คบกันมาระยะหนึ่งจะเริ่มเข้าสู่ช่วงของการพูดคุยอย่างลึกซึ้งถึงอนาคตความมั่นคงหรือแม้แต่แผนการใช้ชีวิตร่วมกันการคุยกันเรื่องบ้านที่อยู่อนาคตหรือหน้าที่ของแต่ละคนอาจเกิดขึ้นบ่อยครั้งในเดือนนี้ถึงแม้การสนทนาเหล่านี้อาจไม่โรแมนติกมากนักแต่กลับเต็มไปด้วยสาระและความจริงจังซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวมังกรให้ความสำคัญมากกว่าคำหวานที่ว่า หางเปล่า ในคู่ที่คบกันมานานหากมีปัญหาความเข้าใจผิด หรือมีรอยร้าวจากอดีตเดือนนี้มีโอกาส จะได้พูดคุยปรับความเข้าใจโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือนที่ดาวพุธเข้ามาเสริมให้การสื่อสารราบรื่นขึ้นแม้ไม่ใช่คำพูดหวานซึ่งแต่จะเต็มไปด้วยความจริงใจและความชัดเจนบางคู่ที่เคยห่างเหินกันอาจมีโอกาสกลับมาเจอกันใหม่ หรือกลับมารื้อฟื้นความรู้สึกดีๆอีกครั้งด้วยพลังแห่งความเข้าใจและความมั่นคงมากกว่าความรู้สึกแบบชั่ววูบ ในขณะเดียวกันชาวมังกรที่ยังไม่มีคู่หรืออยู่ในสถานะโสดเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ความรักจะหวือหวาหรือเข้ามาอย่างฟ้าผ่าแต่จะค่อยๆมีคนที่เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจหรือแสดงออกถึงความห่วงใยในแบบเรียบง่ายแต่ชัดเจนความรักในเดือนนี้จะมีลักษณะเป็นการเริ่มต้นจากมิตรภาพที่ดีก่อนจะค่อยๆพัฒนาไปเป็นความผูกพันในระดับลึกต่อไปสำหรับคนที่เพิ่งเจอคนที่ถูกใจเมื่อไม่นานมานี้เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการทำความรู้จักในเชิงลึกถามสารทุกข์สุขดิบแชร์ประสบการณ์ชีวิต และดูว่าอีกฝ่ายมีความจริงใจแค่ไหน เพราะดวงความรักของมังกรในเดือนนี้ไม่สนับสนุนความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยหรือตื่นเต้นชั่วครู่ บางท่านอาจได้พบคนที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่กว่ามีวุฒิภาวะหรือแม้แต่คนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาไม่น้อยคนเหล่านี้จะเป็นผู้ที่เข้ามาเป็นกระจกสะท้อนชีวิตของท่านและช่วยเติมเต็มในสิ่งที่ขาดในมิติของจิตใจความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโตในลักษณะนี้จะกลายเป็นรากฐานของความมั่นคงในระยะยาวอย่างมาก ในอีกด้านหนึ่งความรักที่ซ่อนเร้นหรือความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน อาจมีแนวโน้มที่จะถูกเปิดเผยในเดือนนี้หากท่านอยู่ในสถานะรักที่ไม่อาจเปิดเผยได้เช่นรักซ้อน หรือความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีสถานะชัดเจนเดือนนี้คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญจะมีการเลือกทางว่า จะดำเนินต่อไปหรือจบสิ้น เพื่อให้หัวใจได้หายใจอย่างโปร่งโล่งอีกครั้งสิ่งที่ควรใช้ในการตัดสินใจคือความสงบและความจริงใจต่อตนเองไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบหรือความรู้สึกผิดชั่วคราว ในส่วนของสุขภาพเดือนสิงหาคมนี้เป็นช่วงที่ชาวมังกรต้องใส่ใจเรื่องสุขภาวะมากเป็นพิเศษดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนของราศีมังกรยังคงอยู่ในตำแหน่งที่ให้ผลแบบกดดันร่างกายพอสมควรโดยเฉพาะคนที่ทำงานหนักนอนน้อย หรือสะสมความเครียดมานานเดือนนี้จะเริ่มเห็นสัญญาณของความอ่อนล้าทางกายหรือแม้แต่ปัญหาด้านระบบกระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อหลังและหัวเข่าคนที่นั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานๆหรือคนที่ยืนนานๆควรหมั่นยืดเส้นยืดสาย และออกกำลังกายเบาๆอย่างสม่ำเสมอ ในด้านของสุขภาพจิตเดือนนี้อาจรู้สึกเหมือนมีภาระหรือความรับผิดชอบบางอย่างถาโถมเข้ามาจนรู้สึกหนักใจ โดยไม่รู้ตัวความวิตกกังวลเล็กน้อยอาจกลายเป็นความเครียดสะสมหากไม่จัดการดีๆอาจส่งผลต่อระบบนอนหลับระบบย่อยอาหารหรืออารมณ์โดยรวมได้เดือนนี้จึงเหมาะกับการกลับมาใส่ใจตนเองไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนให้พอการทานอาหารให้ตรงเวลาหรือแม้แต่การปลีกตัวออกจากความวุ่นวายเป็นบางเวลาเพื่อฟังเสียงหัวใจตนเอง บางท่านที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคเรื้อรังเช่นเบาหวานความดันหรือไมเกรน ควรกลับไปพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คหรือรับยาให้ครบถ้วนอย่าปล่อยให้ตัวเองละเลยสุขภาพโดยคิดว่ายังพอไหวเพราะร่างกายของชาวมังกรมักจะแข็งแรงทนทานจนหลงลืมว่าความอ่อนล้ากำลังสะสมอยู่เงียบๆการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้พลังชีวิตในเดือนนี้กลับมาเต็มเปี่ยมได้ การบริโภคอาหารที่เป็นพลังงานสะอาดการดื่มน้ำ ให้เพียงพอและการปฏิบัติภาวนาเล็กๆเช่นการนั่งสมาธิหรือฟังบทสวดมนต์ก่อนนอนจะช่วยให้พลังด้านในของชาวมังกรเกิดความสมดุลมากขึ้นและส่งผลให้สุขภาพทั้งกายและใจดีขึ้นอย่างเป็นลำดับ โดยภาพรวมแล้วด้านความรักของชาวมังกรในเดือนนี้จะค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคงเน้นการสร้างความเข้าใจมากกว่าความหวือหวาเป็นช่วงเวลาของการสร้างรากฐานของความสัมพันธ์ที่แท้จริงส่วนด้านสุขภาพต้องให้ความสำคัญกับการพักผ่อนการดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอกเพราะนี่คือเดือนแห่งการบ่มเพาะทั้งหัวใจและร่างกายเพื่อก้าวไปสู่ความมั่นคงในช่วงถัดไปอย่างแท้จริง เคล็ดลับการเสริมดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ในเดือนสิงหาคม 2568 นี้เป็นเรื่องที่ควรให้ความใส่ใจอย่างลึกซึ้งเพราะในเดือนนี้ชะตาชีวิตของชาวมังกรมีพลังงานหลายด้านที่กำลังเปลี่ยนผ่านทั้งพลังแห่งดาวเสาร์ที่เป็นดาวประจำตัวดาวศุกร์ที่มีอิทธิพลต่อเรื่องความสัมพันธ์และความสมดุลในชีวิตและดาวพุธที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารความคิดและการเคลื่อนไหวทางจิตใจการเสริมดวงในเดือนนี้ จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของการบูชาหรือการทำบุญเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงการปรับจิตใจการวางแผนชีวิตและการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างประณีตด้วย เริ่มจากสิ่งแรกที่เป็นหัวใจของการเสริมดวงในเดือนนี้คือการกลับไปหาตัวเองอย่างแท้จริงในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ชาวมังกรมัก จะมีความรับผิดชอบมากมีภาระให้จัดการทั้งเรื่องงานเงินความรักและสุขภาพทำให้บางครั้งลืมหันกลับมาดูแลหัวใจของตนเองการเสริมดวงที่สำคัญคือการจัดระเบียบภายในการตื่นเช้าเพื่ออาบน้ำชำระกายด้วยน้ำเย็นสะอาดปัดเป่าความหม่นมัวทางใจด้วยการนั่งสงบสวดมนต์หรือฟังบทสวดที่ตนศรัทธาในยามเช้าเป็นการเสริมพลังงานชีวิตที่ดีในแต่ละวันอย่างได้ผลเพราะพลังแห่งเช้าเป็นเวลาที่มังกร จะได้รับพลังจากจักรวาลได้ง่ายที่สุด อีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญคือการเสริมดวงด้วยการปล่อยวางความกังวล โดยเฉพาะเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ให้ยอมรับว่าบางสิ่ง ในชีวิตต้องใช้เวลาบางสิ่ง ต้องให้ธรรมชาติของกรรมและเวลาเป็นผู้จัดการแทนเราเพราะชาวมังกรมักเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงและเก็บทุกอย่างมาไว้ที่ตนเองจนทำให้จิตใจเหนื่อยล้าในแบบที่คนอื่นไม่รู้เดือนนี้ควรหาเวลาไปอยู่กับธรรมชาติเดินเท้าเปล่าบนดินสูดอากาศยามเช้ามองต้นไม้สีเขียวหรือแม้แต่เพียงนั่งเงียบๆใต้ร่มไม้ ในวัดเงียบๆเพื่อให้จิตใจได้รับการฟื้นฟูจะช่วยเสริมพลังชีวิต ให้ท่านมีแรงลุก ขึ้นมาจัดการสิ่งต่างๆได้อีกครั้ง การทำบุญเพื่อเสริมดวงในเดือนนี้ควรเน้นไปที่การถวายของที่เป็นประโยชน์ระยะยาวเช่นถวายสังฆทานยาเวชภัณฑ์ของใช้ ในชีวิตประจำวันให้กับพระภิกษุสงฆ์หรือโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยยากไร้การทำบุญกับผู้สูงอายุเด็กกำพร้าหรือสัตว์จรจัดก็จะช่วยส่งพลังบุญกลับมาหาตัวท่านในรูปแบบของความเมตตาความคุ้มครองและการเปิดทางในจังหวะที่กำลังติดขัด สำหรับการเสริมดวงในด้านการเงินเดือนนี้ชาวมังกร ควรทำบุญปลดหนี้เช่น ร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือหรือการช่วยปลดหนี้เล็กๆให้กับคนที่ลำบากเช่นจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้กับบ้านที่เดือดร้อน หรือช่วยเหลือค่าเล่าเรียนให้เด็กที่ขาดทุนทรัพย์พลังแห่งการปลดเปลื้องสิ่งที่ค้างคาใจคนอื่นจะย้อนกลับมาช่วยท่านปลดเปลื้องความหนักของตนเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทรงพลังมากในเดือนนี้คือการรักษาสัจจะไม่ว่าจะเป็นคำพูดสัญญากับใครก็ตามที่เคยให้ไว้ทั้งกับคนในบ้านคนที่ทำงานหรือแม้แต่กับตัวเองเพราะดวงดาวในเดือนนี้กำลังจับตาเรื่องความซื่อตรงและความแน่วแน่ของจิตใจหากชาวมังกรสามารถรักษาคำพูดและรักษาหลักของตนเองไว้ได้แม้จะต้องแลกด้วยความเหนื่อยความยากลำบากหรือแม้แต่ความเสียสละเล็กน้อยพลังบุญจะส่งผลชัดเจนกลับมาในรูปของความช่วยเหลือที่คาดไม่ถึงโดยเฉพาะจากคนที่ไม่คุ้นเคยมาก่อน หรือเหตุการณ์ที่เหมือนฟ้าส่งมาให้ ในด้านของเครื่องรางหรือสิ่งของที่ช่วยเสริมดวงเดือนนี้ ควรมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับธาตุดิน หรือธาตุน้ำไว้ใกล้ตัวเช่นหินหยกหินอาเกตหินไทเกอร์อายหรือพกพระที่เป็นพระปางสมาธิพระปางนั่งสมาธิเน้นให้เกิดความมั่นคงภายในพระศิวลีเน้นเรื่องโชคลาภการเงินหรือแม้แต่รูปหล่อพระพิฆเนศขนาดเล็กก็ช่วยเปิดทางด้านสติปัญญาและการตัดสินใจได้ดีโดยเฉพาะในช่วงที่ต้องตัดสินใจเรื่องงานหรือเรื่องคนในเดือนนี้ เสื้อผ้าที่ช่วยเสริมพลังในเดือนนี้ควรเป็นสี earth tone เช่นสีเทาอ่อนน้ำตาลอ่อนสีครีมสีขาวงาช้างหรือเขียวธรรมชาติสีเหล่านี้ช่วยปรับคลื่นพลังงานของชาวมังกร ให้มีความนิ่งสุขุมมีเสน่ห์แบบผู้ใหญ่และเสริมความมั่นใจในการพูดการเจรจาและการวางอำนาจที่พอดี โดยไม่ข่มใคร สิ่งที่ควรระวังในด้านพลังงานคือความคิดฟุ้งซ่านความกังวลที่ยังไม่ได้เกิดความรู้สึกเหนื่อย ที่ไม่รู้สาเหตุซึ่งทั้งหมดนี้มักเกิดจากการรับพลังงานลบจากคนรอบตัวมากเกินไปชาวมังกรในเดือนนี้ จึงควรฝึกการตัดพลังงาน ที่ไม่จำเป็นออกไปเช่นการเลิกเสพข่าวร้ายการอยู่ห่างจากคนที่พูดจาบั่นทอนหรือแม้แต่การพักจากการคิดแก้ปัญหาให้คนอื่นไหนเวลาที่ตนเองยังไม่มีแรงจะลุกขึ้นเดือนนี้คือเดือนที่ท่านควรหันกลับมาดูแลพลังภายในของตนเองมากที่สุด และสุดท้ายเคล็ดลับสำคัญที่สุดของชาวมังกร ในเดือนนี้คือการให้อภัยตัวเองชาวมังกรมักเป็นคนที่คาดหวังความสมบูรณ์แบบสูง และมักตำหนิตัวเองอยู่ลึกๆหากสิ่งที่วางแผนไว้ไม่เป็นไปตามที่หวังการให้อภัยและปลอบโยนตนเองด้วยความอ่อนโยนจะเป็นการปลดล็อกพลังลึก ในจิตใจอย่างแท้จริงเมื่อท่านเข้าใจว่าความไม่สมบูรณ์แบบคือส่วนหนึ่งของความงดงามในชีวิตดวงท่านจะเปลี่ยนจากความตึงเครียดสู่ความผ่อนคลายและเปิดรับโอกาสใหม่ที่ดีอย่างไม่รู้ตัว นี่คือเดือนแห่งการเสริมดวงจากภายในพลังใจคือสิ่ง ที่นำทางพลังบุญคือสิ่งที่เกื้อหนุน และความมั่นคงที่แท้จริงจะเกิดจากความสงบ ในจิตใจของท่านเองชาวมังกรผู้มั่นคงหากสามารถเชื่อในกระบวนการของฟ้า และเดินตามเส้นทางแห่งความดีดวงของท่านจะไม่เพียงแค่โดดเด่น แต่จะส่องสว่างอย่างมั่นคงในระยะยาวอย่างแน่นอน แล้วมาถึงตรงนี้เราก็ขอจบคลิปลงไปเพียงเท่านี้และขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรผู้ที่เกิดมาใต้พลังแห่งดาวเสาร์ดาวที่ทรงพลังแห่งความมั่นคงความอดทนและความสำเร็จขอจงได้พบเจอแต่สิ่งดีงามในเดือนสิงหาคมนี้เถิด ขอให้ท่านผู้เกิดในลัคนาราศีมังกร จงมีดวงตาเห็นโอกาสดวงใจเห็นทางรวยดวงชะตาเปิดประตูแห่งทรัพย์สินมั่งคั่งดั่งสายน้ำหลั่งไหลไม่สิ้นสุดขอให้ดาวแห่งการงานและดาวแห่งโชคลาภโคจรเข้าสู่เรือนที่เปล่งประกายให้แก่ท่านเกื้อหนุนทุกกิจการให้ก้าวหน้าเงินทองที่เคยสะดุดติดขัด จงเปลี่ยนเป็นกระแสไหลหลั่งไม่ขาดสายให้การลงทุนทุกอย่างเป็นผลสำเร็จเกิดกำไรมากมายกว่าที่หวัง ในเดือนนี้ขอให้แสงแห่งโชคสว่างไสวรอบตัวท่านหากท่านประกอบสัมมาอาชีพใด ขอให้มือลงจับสิ่งใดก็แปรเปลี่ยนเป็นทองหากคิดวางแผนใดๆขอให้ทุกถ้อยคำที่ออกจากปากของท่านเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ชี้นำทรัพย์ขับเคลื่อนโชค ให้ผู้ใหญ่เมตตาให้ลูกค้ารักใคร่ให้สังคมยอมรับในตัวตนแห่งท่าน ขอให้หนี้สินทั้งปวงที่เคยเป็นภาระหนักใจจงถูกล้างลบด้วยบุญที่ท่านได้กระทำให้ท่านได้ปลดพันธะปลดภาระและปลดล็อกชีวิตทางการเงินให้ท่านได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมขอให้เงินก้อนที่ท่านรอคอยจงปรากฏขึ้นอย่างไม่คาดฝันขอให้โชคใหญ่ ที่ไม่เคยคาดคิดจงเข้ามาในชีวิตอย่างน่าประหลาดใจ หากท่านเป็นเจ้าของกิจการขอให้ยอดขายพุ่งกระฉูดลูกค้าแน่นร้านค้าแน่นเงินเข้าอย่างไม่มีวันหยุด หากท่านเป็นลูกจ้างข้าราชการหรือพนักงานบริษัทขอให้ท่านได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่มีคนอุปถัมภ์คำพูดของท่านมีอำนาจเจรจาสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโบนัสพิเศษ หรือโอกาสใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางรุ่งเรือง หากท่านค้าขายขอให้การเจรจาในเดือนนี้ราบรื่นปิดยอดได้ทุกดีลกำไรสูงเกิน คาดมีลูกค้าใหม่เพิ่มไม่ขาดสาย และมีลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำจนกลายเป็นสายสัมพันธ์มั่นคงตลอดไปขอให้สินค้าของท่านเป็นที่ต้องตาต้องใจจนลูกค้าร่ำลือถึงคุณภาพและความจริงใจของผู้ขายอย่างท่าน หากท่านมีความฝันขอให้ฟ้าประทานพลังให้ท่านกล้าลุกขึ้นคว้ามันขอให้ทุกความเพียรของท่าน จงกลายเป็นบันได ที่นำพาไปสู่ยอดเขาแห่งความมั่งคั่งขอให้การเงินที่เคยนิ่งเงียบกลับมาไหลแรงดั่งกระแสน้ำหลากขอให้บัญชีของท่านมียอดโอนเข้าอย่างสม่ำเสมอไม่ขาดมือ หากท่านเคยรู้สึกเหนื่อยล้าเคยหมดหวังเคยพบเจอความติดขัด ทางการเงินในช่วงที่ผ่านมาเดือนนี้ขอให้ท่านได้ลืมตาเห็นฟ้าใหม่ ขอให้ท้องฟ้าแห่งชะตาชีวิตเปิดสว่างให้เมฆหมอกแห่งความขัดสนจางหาย และขอให้มีลมโชคลาภพัดนำทรัพย์เข้ามาทุกทิศทุกทาง ขอให้ท่านจงมีแคล้วคลาดปลอดภัย จากมิจฉาชีพจากความสูญเสีย และจากการถูกเอาเปรียบขอให้เงินที่หามาได้อยู่กับท่านอย่างมั่นคงไม่มีช่องรั่วไม่มีหนี้ใหม่ ไม่มีภาระที่ต้องรับแทนใครขอให้การใช้จ่ายของท่านนำพาแต่สิ่งที่ดีงามกลับคืนมาหลายเท่าทวี ขอให้จิตใจของท่านไม่ขาดแรงบันดาลใจไม่หมดไฟในการทำงาน ขอให้ท่านมีสติรู้เท่าทันทุกโอกาสมีปัญญาในการเลือกลงทุน และมีผู้คนดีๆอยู่รอบตัวคอยสนับสนุนอุปถัมภ์ขอให้คำพูดของท่านเป็นวาจาทองคำดึงดูดทรัพย์ดึงดูดงานดึงดูดโอกาส ให้เข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนนี้ ขอให้บ้านของท่านจงบอกอวลไปด้วยบรรยากาศแห่งความมั่งมีขอให้เงินที่ท่านหามาได้นำมาซึ่งความสุขความอิ่มความอุ่นให้กับคนในครอบครัวขอให้ลูกหลานนำพาโชค ให้ขอให้พ่อแม่เป็นร่มโพร่มใสให้บุญของท่านยิ่งส่งผลและขอให้ครอบครัวของท่านอยู่เย็นเป็นสุขเสมอ เดือนนี้เดือนสิงหาคมขอให้เป็นเดือนที่ทรงพลังที่สุดของปีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ขอให้ทุกย่างก้าวของท่านจงเหยียบบนพื้นทรัพย์ทุกลมหายใจจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และทุกความคิดของท่านจงกลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดทรัพย์เข้ามาไม่สิ้นสุดขอให้พรอันประเสริฐทั้งหลายจากฟ้าดินครูบาอาจารย์เทวดาและพลังบุญแห่งกรรมดีในอดีตชาติจงหลั่งไหลลงมาคุ้มครองท่านอย่างแน่นหนา จงร่ำรวยจงมั่งคั่งจงเป็นเศรษฐีในเดือนนี้ โดยไม่ต้องรอขอให้เงินไม่ขาดมือขอให้โชคไม่ขาดใจขอให้โอกาสไม่ขาดช่วงและขอให้หัวใจของท่านไม่ขาดศรัทธา ขอให้ดวงของท่านเปิดกว้างขอให้การเงินของท่านเปิดคล่องขอให้โชคลาภของท่านเปิดโล่งและขอให้ชีวิตของท่านเปิดสว่างรุ่งเรืองเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกทางเถิด ขอให้สมปรารถนาทุกประการนับแต่นี้จนตลอดไปสาธุสาธุ สาธุ